นะจากพี่ๆเราก็มีของพี่รุธด้วยนะครับนะ ก่อนอื่นนะ
ก่อนอื่นขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
เดี๋ยว อ่ะโอเคแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดด้วยการให้หัวหน้าเนี่ยหยิบรางวัลคนแรกเลย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะต่อไปคนที่สองคนที่สามไปเลยเนาะเอาตามนี้นะ
ถ่ายรูปหน่อยเลย ถ่ายแบบนี้ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
โอเค
จัง
ไปใส่เลย ไหนพี่การ
อ๋อไม่สายเลย
หยิบรางวัลคนแรกหมายถึงว่าฉันได้ของใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อตายดูเต้นจังเลยคนแรกเหรอ
แต่ก็ดูเลย
ได้รางวัลอ๋อไม่ใช่รางวัล เลขหกเลขหก
แล้วเลขหก
นี่ตกลงเลขเก้าเหรอเนี่ย
อ่า
หกใช่ไหมเออหกหรือเก้า
อ่า
เก้าเก้า
ทันทันถึงไหมทัน
อ่า
เก้าหรือหกไม่ใช่รางวัลพิเศษใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่
เออไม่ใช่รางวัลพิเศษ
พิเศษ
เออ
เออหก
เออ
อ่ะเอา
ก็ได้เออ
อ่ะหัวหน้าเอาหกของใคร
ของพี่เย็นนะอ่าไม่ใช่